I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk.
สวัสดีครับผมพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ เอามื้อนี้วันที่ สิบเก้า นะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ <laughs> มื้อนี้เปลี่ยนโคกเด้อพี่น้อง กลับย้ายมาเบิ่งอีกโคกหนึ่ง จั่งใดตามลุ้นตามเบิ่งนำกันอีกคือเก่าว่าสิหมานบ่ เห็ดก็ออกห่างนะครับแทบทุกโคก ไปพิกัดโคกท้ายคลิปนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมตามลุ้นตามเบิ่งนำกันพี่น้อง อืมกำลังงามๆเลยพี่น้อง ผึ้งตอง เอาน้อยๆเบานะครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับ สามดอก อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับพ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย กำลังงามๆเลยครับ เกิดในใหม่ เกิดจังไดเนี่ย นี่ดอกงามครับ ดอกงามๆเลย เห็ดผึ้งตองนะครับ ดอกงามอยู่ บ่มีหมู่ เห็ดผึ้งเหลืองพี่น้อง ดอกงาม แต่บ่มีหมู่ครับ <laughs> เอ๊ะ กี่น้อย จะน่าจะฝ่อไปแล้วครับ โดนฝนหลาย เอาละครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาอีกคือเก่าพี่น้องนะครับ คลิปช่วงนี้ก็สิสั้นจักหน่อยนะครับ เห็ดบ่ค่อยนั่นปานใดพี่น้อง นะครับ เห็ดนาขาว เห็ดผึ้งขม ผึ้งขม เห็ดเออผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งนายู ผึ้งตอง ใส่นี่กำลังงามกำลังแกงแซ่บเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าหายากพูดพี่น้องนะครับ ส่วนมากที่เป็นเห็ดผึ้งขมนี่แหละ นะครับเห็ดนาขาวก็ยังเก็บบ่ได้ นี่ฝนลงมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนลิ้นจังซี่เบิดมือแล้วครับหลายมือแล้วครับ ตกจังซี่แหละ ตกเบิดมือนะครับ นี่บ่มีแดดให้ <laughs> จักหน่อยเลย <laughs> เอานะครับจังไหนคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนเด้อพี่น้องนะครับ เอาลืมบอกพิกัดบ่ นะครับพิกัดโคกสี่สิบสี่นะครับ หายากอยู่ หน้าขาว ไปคลิปหน้าคลิปภาพไปยังไงนะครับจังไหนตามรุ่นตามเบิ้งน้ำกันอีกคือเก่าพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ